ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ใครเคยเจอบ้างครับ ลงทุนก่อสร้าง ทุ่มงบไปเป็นหลักล้านสิบล้านร้อยล้านแต่ผลลัพธ์สุดท้ายกลายเป็นว่าทำไมไม่คุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนไปเลยก่อสร้างอะไรบ้างที่เรานึกออกที่เราเคยเห็นแล้วผลลัพธ์มันออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งเลยอ่ะ เจ็บช้ำๆเจ็บซ้ำๆผิดหวังมาหลายต่อหลายครั้งลองคอมเมนต์ลองบอกลองระบายกันหน่อยได้ไหมครับหรือว่ามีคำแนะนำแก้ไขเพิ่มเติม ตั้งข้อสังเกตคอมเมนต์บอกกันได้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยครับเหตุการณ์ที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังมันเกิดขึ้นที่สนามกีฬาแห่งหนึ่ง ที่นครพนมครับ ทุ่มงบไปเกือบร้อยล้านแต่ถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้นานเกือบสองปีตอนนี้ทรุดโทรมมาก ดูสิครับพื้นสนามกีฬาเป็นแบบนี้ครับทุกคน สิบเจ็ดตุลาหกแปดครับที่จังหวัดนครพนมหลังจากชาวบ้านลูกหลานเด็กวัยรุ่นแจ้งปัญหาสนามกีฬาฟุตบอลสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนมครับหรือกกทนครพนมโดนปล่อยทิ้งร้างชำรุดเสียหายนานกว่าสองปีทั้งๆที่สนามแห่งนี้เคยเป็นสนามฟุตบอลที่มีมาตรฐานที่สุดของนครพนมปัจจุบันทรุดโทรมเสียหายมากครับเห็นไหมสภาพพื้นสนามเป็นแบบนี้นะครับ จากการลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับพบว่าสนามฟุตบอลดังกล่าวเนี่ยสร้างบนพื้นที่หลายสิบไร่ในเขตสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยกกทนครพนมอยู่ที่ตำบลหนองญาติตัวเมืองนครพนมครับสภาพส่วนใหญ่ก็คือขาดการดูแลหญ้าขึ้นรกแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นสนามกีฬาร้างๆหน่อย พื้นที่สนามฟุตบอลไม่ได้รับการดูแลไม่มีการพัฒนาลู่วิ่งยางสภาพเสียหายไม่สามารถใช้งานได้ เสียดายงบประมาณการก่อสร้างครับชาวบ้านบอกเห็นว่าเกือบร้อยล้านทำไมสภาพเป็นแบบนี้ล่ะ สร้างความอเนจอนาถใจให้กับชาวบ้านและคนในวงการกีฬา เนื่องจากมีปัญหาขาดแคลนงบประมาณการบำรุงรักษาพัฒนาซ่อมแซม ไม่มีคนในแวดวงกีฬารวมถึงนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครพนมผลักดันแก้ไขหรือว่าเร่งรัดเอางบมาพัฒนาตรงจุดนี้ นายชาญศิลป์พุทธสาวงศ์ครับเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลสนามกีฬาสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยที่นครพนมเนี่ยบอกว่า ยอมรับสนามเนี้ย สร้างมานานกว่าสิบปีเคยเป็นสนามฟุตบอลลู่วิ่งที่มีความมาตรฐานที่สุดของนครพนมจัดกีฬาจัดแข่งขันมาแล้วหลายครั้งแต่ช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทรุดโทรมมันเสื่อมสภาพและขาดงบ ขาดงบประมาณการดูแลบำรุงรักษาเลยไม่สามารถใช้งานได้ ทางกกทนครพนมเสนอของงบประมาณไปยังการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นงบซ่อมแซมรวมสิบห้าล้านแต่โดนปัดตกทุกปีครับขอต่อเนื่องมานานห้าปีแล้วนะครับ ทุกปีเนี่ยขอไปปัดตกปัดตกปัดตกขอมาแล้วห้าปี ก็ยังคงรอความหวังครับ ก็ยังจะขอต่อไป และยังบอกด้วยนะครับ ปัญหาสนามกีฬาที่มันเสื่อมโทรมทรุดโทรมสภาพเป็นแบบนี้มันกระทบต่อการสร้างโอกาสด้านกีฬาให้กับเด็กๆและเยาวชนลูกหลานในพื้นที่ เพราะนี่เป็นสนามกีฬาหลักของนครพนม ก็อยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้ที่มีอำนาจ ผู้ที่รับผิดชอบ ช่วยหาทางแก้ไข อนุมัติผลักดันงบประมาณมาซ่อมแซมมาทำนุบำรุง เพื่อประโยชน์ด้านการกีฬาของนครพนม ของลูกหลานเยาวชน คนนครพนม และในพื้นที่ใกล้เคียงต่อไป ดังนั้นเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาจะมีคำชี้แจงยังไง หรือเรื่องนี้จะแก้ไขได้หรือเปล่า ทุกคนคิดยังไงครับ เรื่องราวแบบนี้ใครเคยเจอบ้าง เคยเห็นที่ไหน ลองบอกพิกัดแจ้งสถานที่กันมาหน่อย แล้วสุดท้ายมีการแก้ไขอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด follow กดติดตามกด subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ